สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับรายการขยี้เหมือนเดิม ซึ่งเราจะไม่บอกว่าขยี้หลังดงหลังดูนะน่าจะเป็นขยี้อนิเมะเนี่ยขยี้มันให้อย่างเต็มที่และเรามากับเรื่อง
ซอมร้อย
เออร้อยสิ่งที่จะทำก่อนที่จะกลายเป็นซอมบาบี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 อ่ะมาที่หัวข้อแรกกันเลยนะเปิดมาผมก็เป็นนึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ก่อนจะซอมบี้ไงคุณแต่ผมก็ตังหงิดใจแต่ตอนที่เด็กน้อยมาร้องไห้แล้วว่าเด็กน้อยมาโฮสตั้งแต่อายุเท่านี้เลยหรืออะไรเงี้ย
ผมก็คิดเหมือนคุณนะคุณขงแบบว่าผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นช่วงก่อนที่ซอมบี้จะลงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเด็กมันมาเที่ยวบาร์โฮสหรือเปล่าวะอะไร
เออ ผมก็เอ้ยพ่อแม่มีปัญหากันก็เลยมาบาร์โฮสอะไรอย่างงี้
มาให้หนุ่มๆปลอบใจไง
<laughs> เออไม่แบบ <laughs> แต่เด็กเลยนะ
แล้วมีจะไปตีเขาด้วยนะตอนแรกผมเห็นนึกว่าบาร์โฮสแบบจะยกพวกตีกันอะไรอย่างเงี้ยคุณ
เอ้ยท่านครับพวกมันมาอีกแล้วเฮ้ยตีมันเอาระเบิดขวดเอาไม้เบสบอลไปโอ้โหว่าต้องใส่กันยับเป็นแก๊งนี่ต้องเป็นบาร์โฮสฝั่งตรงข้ามหรือไม่ก็คู่อริหรือไม่ก็แก๊งทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ย
สรุปเป็นไงคุณ
โอ้โหมันซอมบี้ตายแล้ว
เออก็คือเล่าต่อนั่นแหละไม่ได้ย้อนหลัง
คือเปิดมาเป็นรายการเลยนะว่าคนนี้เป็นระดับอันนี้ระดับนี้ระดับนี้แล้วแบบหัวหน้าเลยนะ top host นี่พาไปบวก
ท่านโชว์ท่านโชว์
เออผม <laughs> ยังจำชื่อแล้ว ผมไม่ได้จำชื่อเลยนะไอ้ list แต่ละอันเนี่ยพูดเลยพระเอกชื่ออะไรผมยังจำไม่ได้เลย
โอ้ยผม list มาเลยอ่ะผม list มาเลยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
อ่ะมันจะมีฉากหนึ่งที่ซอมบี้มันแกล้งตายแล้วก็จับนกมาแดกอันนี้ผมสงสัยว่าไอ้นกเนี่ยมันจะกลายเป็นซอมบี้ไหม
กลายผมว่ากลายแต่ผมว่ามันน่าจะตายนะผมว่าอาจจะมีหมาซอมบี้โผล่มาก็ได้ในอนาคตยังไม่เห็นสักตัวเลยที่เป็นสัตว์นะคุณ
เออเห็นแต่เป็นคน
คือหมาโดนกินหมดแล้ววะ
เออไม่เห็นหมานะเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่หมาแมว
นี่เป็นตรงที่เพื่อนพระเอกพระเอกเพื่อนพระเอกกำลังจิตตกเลยอยู่ที่ Love Hotel ซึ่งมันต่างจากพระเอกมากพระเอกนี่เน็ตเข้าอุ้ยดีใจโทรหาใครดีนะแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหานะเพื่อนเนี่ยรอนั่นเลยเฮ้ยมึงจะมาหากูยังไงวะคือส่วนตัวแค่เพื่อนเปิดประตูออกไปเนี่ยโอ้โหเห็นบันนี่ซอมบี้แล้วสยอง
ใช่มันก็ต้องแบบสงสัยแหละคนว่าแบบเฮ้ยมึงจะมาจริงเหรอวะเพื่อน
แล้วมึงมาเนี่ยจะถึงกูไหมเนี่ยหรือมึงจะโดนแดกก่อน
<laughs> จะมาเป็นคนหรือเปล่า
คือจะบอกว่าเพื่อนมันเคยบอกให้พระเอกลาออกแล้วแต่ทำไมพระเอกมันไม่ฟังมันเป็นเพราะอะไรคุณทั้งที่มีคนมาเตือนสติแล้วนะ
ผมว่าตอนนั้นมันเหมือนการขิงกันเฉยๆอะคุณแต่จริงๆประเด็นของเพื่อนอะก็ไม่ได้ว่างั้นอะประเด็นของเพื่อนที่ผมเข้าใจนะมุมมองนี้ก็คือเพื่อนอะเป็นคนตลกก็เลยพูดติดขำ
อ่า แต่พระเอกไม่ขำ
พระเอกลาออกแต่ว่าพระเอกอะมันเครียดกับงานมันคนละอย่างกันไงพระเอกมันจริงจังอยู่ตอนนั้นอะมันก็เลยแบบโวยวายอะใส่เพื่อนมันอะ
เออ เออ มึงขี้คุยว่ะ
เออมึงขี้คุยว่ะอะไรอย่างนั้นอะ
แต่ต้องบอกกันว่าเพื่อนมันหวังดีก็รู้ทั้งรู้ว่าบริษัทเนี้ยมันเป็นบริษัทกดขี่ข่มเหงมันก็ออกสิเพื่อน
อย่างนี้คุณขงก็คือเพื่อนมันอะมีความฝันว่าอยากเป็นตลกใช่ไหมมันต้องการที่แบบเวลามันทำงานอะมันเครียดก็จริงแต่เวลามันไปเจอลูกค้ามันก็ทำให้ลูกค้าแบบมีความสุขเขาเรียกว่ามันไม่ได้เอาความทุกข์ที่มันมีอะไปให้พระเอกไงคุณเวลามันพูดอย่างเงี้ยมันก็เลยพูดแต่เรื่องที่แบบฮาๆเงี้ยแต่ว่าเพื่อนพระเอกมันเก็บไว้ในใจ
อ๋อ มันเห็นพระเอกเครียดแหละมันเลยไม่อยากเอาความเครียดของงานเนี่ยมามาใส่พระเอกอีกเอาจริงนะดูจากตาพระเอกเนี่ยน่าจะเครียดจัดอยู่
อ่านั่นแหละ ดูสภาพสิ
แล้วเหมือนพอพระเอกได้สติเนี่ยมันก็เข้าใจนะว่าเออเพื่อนมันเนี่ยหวังดีไม่ได้คงไม่ได้ขิงอะไรก็เลยรีบบึ่งไปขอโทษแต่ต้องบอกก่อนว่าพระเอกมันทำอะไรที่เรียกได้ว่าไม่ได้กลัวชีวิตจะตายอยู่แล้วอะ
เขาทำอะไรครับคุณ
ขึ้นมาบนยอดของตึกซึ่งมันไม่มีทางหนีสำหรับเพื่อนพระเอกนะแต่พระเอกแบบเอ้ยเราโดดไปตึกนั้นดีกว่า เฮ้ยเพื่อนคือตึกมันคั่นด้วยถนนแล้วคุณคิดว่าถนนอะอย่างต่ำต้องสองเลนสองอันเป็นสี่เลนคิดว่าคนเราจะกระโดดได้ไกลขนาดนั้นไหม
ผมว่ามีโอกาสที่จะกระโดดได้ถึงเพราะว่าถ้าเราดูตามเนื้อเรื่องก็คือพระเอกหัวแตกเลยนะคุณแสดงว่ามันไม่ได้ใกล้ๆถูกป่ะ
อ่ะแต่ก่อนหน้าที่เขาจะกระโดดเนี่ยเขาไม่เชื่อมึงจะบ้าเหรอพระเอกเออเออไม่ไม่รู้พระเอกบ้าไม่บ้านะมันโดดไปเลยป้าบไปเลย
เป็นผมผมก็ไม่เชื่อจริงไหมเป็นคุณคุณเชื่อป่ะ
ผมไม่เชื่อแต่พอเห็นพระเอกทำได้เนี่ยผมเริ่มเชื่อแล้วเออไอ้กูอาจจะทำได้นะแต่ในใจลึกๆผมก็คิดว่าผมคงทำไม่ได้ผมกลัวความสูง
อ่ะก็เหมือนเพื่อนมันป่ะผมว่าเพื่อนมันก็กลัวความสูงนะเพราะว่าตอนแรกก็เหมือนเพื่อนมันจะโดดแต่พอเพื่อนมันมองลงไปข้างล่างเพื่อนมันบอกมันไม่โดดเออ
เออใครก็กลัวคุณคุณตึกกี่ชั้นอะผมถามแค่นี้
แต่ว่าสุดท้ายคุณก็ต้องเลือกไงเพราะว่าข้างหลังคุณเป็นซอมบี้คุณจะโดนซอมบี้กินหรือว่าคุณจะโดดไปแล้วได้ทำแล้วก็ตุยอ่ะ
ไอความฮึกเหิมน่ะของเพื่อนพระเอกผมก็เข้าใจแต่มึงจะแก้ผ้าทำไมวะ
อย่างนี้คุณหงก็คือเขาเกริ่นมาแล้วไงคุณตั้งแต่ช่วงแบบที่พระเอกเล่าถึงอดีตอะว่าแบบคนนี้เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็คนนี้แบบเป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นตลกแล้วก็จะชอบมีมุกแก้ผ้าอะไรเงี้ยแต่มาตลอดตั้งแต่ช่วงแรกไอ้นี่คราวนี้มันโดดแล้วมันเอาเวลาที่ไหนไปแก้ผ้าเพราะมันเอาเวลาไปแก้ผ้าเนี่ยคุณมันเลยโดดไม่ถึงผมว่า
เออ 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 คืออาจจะเป็นมุกสุดท้ายในชีวิตของคุณไงถ้ามันเล่นมุกขำมากกว่านี้จนพระเอกขำกิ้งจนไม่มีแรงมาช่วยมันอ่ะมันตายเลยนะตายเพราะมุกตัวเองนั่นนะแรงดีที่มันไม่ได้ขำมากขนาดนั้นพระเอกยังพอหายขำแล้วมาจับขึ้นมาได้แล้วพอดื่มด่ำกับบรรยากาศไปบรรยากาศมาเพื่อนพระเอกถึงกับพูดออกมาว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นคนกอบกู้เรื่องราวของซอมบี้จะทำให้ซอมบี้นี่หมดออกไปจากโลกใบนี้เฮ้ยมึงพูดเวอร์เกินไปปะเพื่อน
เย้เจ ผมว่าอย่างที่ผมเคยเราเคยเล่ากันอะใน อี พี ก่อนๆว่าผมว่าพระเอกนี่แหละที่จะเป็นคนที่แบบปลดล็อกเรื่องซอมบี้ว่าซอมบี้มาจากไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ทีนี้เปิดมาก็มีเอกลักษณ์อีกแล้วคุณรู้ไหมว่าตอนแรกคือเล่นเกมอยู่
ตอนแรกเหรอผมรู้นะ
ตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะพระเอกมันอาจจะไปสู้กับซอมบี้ก็ได้แต่ว่าพอเห็นซอมบี้มาข่วนพระเอกปุ๊บเฮ้ยผมว่าไม่ใช่ละไม่มีซอมบี้ไหนทำพระเอกได้พูดเลยพระเอกสุดแล้วผม
อ๋อ คนอวยชิบหายเลย
เป็นพระเอกที่ธรรมดาแต่ผมอวยอ่ะมันมีเสน่ห์นะผมแอบหวังนะแอบหวังให้พระเอกกับเพื่อนได้กัน <laughs> เออเอาคุณดู
ปาเคนโจอะไร โอ้คนโคตรเกย์เลยว่ะ
<laughs> คือสำหรับพระเอกเนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่เพียบพร้อมสำหรับพระเอกเพื่อนพระเอกนี่เพียบพร้อมสำหรับพระเอกเลยหล่อรวยหุ่นดีคารมดีทำอาหารเก่งแม่ง perfect สัสๆถูกไหม
อ๋อก็คือแบบซอมบี้ยังไงก็เต็มโลกแล้วแหละไม่ต้องไปหาสาวที่ไหนแล้วเนี่ยใส่กันเองเนี่ยแหละเอาอย่างนี้เหรอ
เออ เออก็คือเอาเรามีอารมณ์เราก็ใส่กันเลย
โอ้โห อะไรมันจะขาดขนาดนั้นวะ
มึง มึงช่วยกูกูช่วยมึงมันเหมือนตอนที่เพื่อนพระเอกมันหยามไงมึงก็หาแฟนซิวะอะไรเงี้ย
อ๋อก็เป็นมึงนี่แหละทั้งนั้นอ่ะ
เออเออเดี๋ยวกูหาแฟนให้ดูพอส่องออกไปข้างล่างปุ๊บผู้หญิงก็มีน่ารักทั้งนั้นเลยแต่เป็นซอมบี้ทั้งนั้น
ซอมบี้ตดอะเด
เออแต่มีตัว
ซอมบี้ตด
โคตรทุเรศเลย
create ชิบหาย
ทุเรศเลยฮามากคนนี้โคตรฮาคือแล้วมันอาจจะแบบว่า feel แบบว่าหันไปแล้วเฮ้ยกูหาไม่ได้แล้วว่ะมีแต่ซอมบี้แล้วแล้วเพื่อนก็เอกก็จะหันมาบอกว่าแล้วมึงไม่ลองหาคนที่อยู่ใกล้ๆตัวมึงดูนี่แล้วก็จบเรื่องได้กันจบ <laughs> happy ending เป็นไง
โคตรเหี้ยเลยผมปิดเลยถ้างั้นอ่ะผมจะไม่ดูเรื่องนี้อีก
แต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนต้องออกไปข้างนอกมันมันคืออะไรฮะคุณ
พระเอกอยากได้ทีวีเขาอยากได้ทีวีจอใหญ่ๆมาเล่นเกมแบบให้สะสมแก่ใจเพราะว่าพระเอกมันเขียน list ไว้
ผมต้องบอกเลยว่าพระเอกตายแน่ๆข้างหน้าก็เจอหน่วยดับเพลิงเออมันเป็นหน่วยดับเพลิงที่เป็นหน่วยพ่นไฟมากกว่า
ยังไงคุณยังไง ไม่ใช่น้ำแล้วเป็นไฟ
เออข้างหลังยังมีรถบรรทุกน้ำมันที่พร้อมที่จะมาเติมน้ำให้กับไอ้นักดับเพลิงซึ่งไม่ใช่น้ำดับไฟมันคือน้ำเพิ่มเพิ่มเชื้อไฟเฮ้ยจริงดิเพื่อนจ้า จวดครับผมพุ่งเหลาทะยานสู่เวหา
ผมว่าพระเอกเป็นคนที่ตัดสินใจได้แบบเฉียบขาดอะและรวดเร็วอะ
คือถ้ารถมันบินได้พระเอกบินไปแล้วอะ
ก็คือพอพระเอกหนีได้อะมันก็เลยแบบมาหาทีวีแหละแต่มาเจอแบบผู้รอดชีวิตใช่ไหมสี่คนก็มีสามสาวแอร์โฮสเตสอย่างสวยกับไอ้
ไอ้ตะลุงแล้วกัน
แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งอาเจ๊คอโคตรแข็งเลยยกเตกีล่าหมดขวดอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หมดขวดหมดหลายขวดเธอทั้งสามคนผมเรียกเลยว่าโคตรสุดให้เลือกนี่อ่ะเลือกใคร
ผมเลือกน้องมากิ
มาเมื่อกี้คือ
น้องที่ไปกับไอ้บักเจนโจอะคุณผมว่ากำลังดีน้องเจียมเจียมเขาก็เจียมจี้เจียมเจียมอาเจ๊ก็แบบโอ้ กูโดนบทแน่เลยเนี่ย
ผมให้คุณทายให้ผมเลือกใครอ่า
ผมว่าคนเลือกน้องเจียมเจียมแน่เลย
โอ้โหคุณก็รู้ผมผมเลือกเจ๊อยู่แล้วดิผมสายเจ้ผมสายเจ้หือผมอยากโดนกระทำครับผม ตายแล้ว
แต่พระเอกนี่ฮาดีนะคุณเข้าใจไหมว่าคนเอาชีวิตรอดอยู่ๆไปถามเขาว่ามีแฟนหรือยัง
เออ
คำถามมึงควรจะถามใช่ไหมวะ
เห็นได้ชัดว่าพระเอกมันก็อยู่ในสภาวะนี้สภาวะเรียกได้ว่าตื่นเพศตรงข้ามจริงๆผมคิดว่าถ้าพระเอกเล็งอาเจคุณคิดว่าได้ไหม
ได้
เพราะอาเจนี่คือชมพระเอกแล้วนะเปิดใจพระเอกแล้วว่าเอ้ยนายนี่แม่งเจ๋งว่ะอะไรอย่างงี้เนาะตอนนี้พระเอกแต่พระเอกมัน
ใช่สุดจัด
พระเอกมันนอกไปก่อน
ก็ถ้าน้องโมเอะที่คุณว่านะผมคิดว่าเขาไม่ได้มีใจให้พระเอกนะคุณ
เพราะเขามีแฟนอยู่แล้วไงผมไม่รู้ว่าพระเอกจะได้ไหมนะถ้าต่อเวลาสักนิดนึงแต่เพื่อนพระเอกมันได้นะ
รวดเร็วทันใจรายนั้น
คือผมก็เห็นมันจิ้มนิ้วกันจิ้งจิ้งจิ้งแล้วพระเอกอิจฉาใช่คุณเห็นไหมแต่ผมไม่คิดว่ามันจะใส่กันเลยอ่ะอิจฉาผมพูดเลยผมอิจฉามากคุณล่ะ
เออ ผมก็อิจฉา
แต่ความมันมันก็ไม่หยุดตรงนี้คือตอนแรกผมนึกว่าคุณลุงแกกลุ้มใจเพราะว่าจิตตกที่ข้างนอกมีแต่ซอมบี้
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นเลย
แต่จริงๆแล้วยังไงฮะ
คุณลุงเขาโดนกัดอะคุณ
คือยังไงเรามันก็ไม่รอดผมนึกว่าเพราะซอมบี้ล้อมไว้แต่จริงๆแล้วแกโดนกัดอะถ้าเป็นคุณคุณจะร่วมวงไหม
เออเออ เอาตรงๆนะผมว่ามันเห็นแก่ตัวมากเลยมึงโดนกัดมึงก็ต้องรับผิดชอบตัวเองว่าก็คือรู้ว่าตัวเองจะเป็นซอมบี้อ่ะ
อ่ะทีนี้บทสนทนาของอ่าน้องกับพระเอกเนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้างคุณทำไมมันดูแบบดูขนาดนั้นฮะ
ก็คือน้องเขาแบบเป็นแอร์โฮสเตสแต่ว่าโดนคนลุงที่อยู่บนเครื่องอ่ะด่ามาว่ามาน้องเขาก็เลยแบบเอามาเจ็บใจเสียใจพระเอกก็เลยแบบนึกย้อนไปใช่ไหมคนพอมันเรียนจบอ่ะมันอยากเข้ามาทำงานหางานดีๆทำแต่คำถามคือสิ่งนั้นคือสิ่งที่มันอยากทำจริงๆไหมการเข้าไปทำงานอ่ะมันเหมือนเป็นความฝันของคนอื่นอ่ะของคนทั่วไปที่เขาแบบอยากทำอ่ะความเป็นจริงคือความฝันของมันก็คือร้อยสิ่งที่มันอยากทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้อ่ะนั่นคือสิ่งที่มันอยากทำจริงๆมันก็เลยทำให้น้องผู้หญิงเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องสนใจคนลุงนี่เพราะว่าเราอะทำงานที่เราชอบเราก็แค่ทำทำสิ่งที่เรารักแค่นั้นไม่จำเป็นต้องสนใจใครทั้งสิ้น
อืม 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 อืมอืม และอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่น้องแกโดนกัดสำหรับผมนะมันก็ฝันสลายแต่น้องแกได้บอกว่าน้องแกเออมีความสุขแล้วเออตายไปก็ไม่เสียใจอะไรหรอกจริงๆไม่มีใครอยากตายหรอกคุณอยากจะมีชีวิตให้มากกว่านี้แหละดีนะลุงแกไม่โดดใส่พระเอกไม่งั้นเรื่องจะมีอยู่สี่ อี พี นี่แหละ
จบเลยตัดจบแล้วเนี่ย
<laughs> แต่จนแล้วจนรอดนะคุณเนาะก็ถือว่า mission success ได้ทีวี แปด เค มาอยู่ก็นึกว่าเพื่อนพระเอกมันหายไปไหน
แทนที่จะหนียกทีวีมาเฉยนี่มันไหลตามพระเอกแล้วนะคุณนะ พอพระเอกมันจากไอ้น้องซึนมาใช่ไหมคุณพระเอกมันก็ได้แรงบันดาลใจเพิ่มเพราะว่าตอนนั้นมันคุยกับไอ้น้องซึนอ่ะน้องซึนบอกว่าการเป็นแอร์โฮสเตสอ่ะเป็นความฝันตอนเด็กของน้องแกโตขึ้นมาก็เลยอยากเป็นแอร์โฮสเตสพระเอกก็เลยได้หัวข้อนี้มาว่านึกถึงความฝันตอนเด็กคุณ
เริ่มมาพระเอกของเรามีความฝันตั้งแต่ยังเด็กว่าอยากจะเป็น
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ไมคาเดเมียอ่าก็คือพระเอกนะเคยฝันตอนเด็กก็จริงๆเป็นความฝันของเด็กแทบทุกคนนะคุณ
เออทุกคนเลยผมก็อยากเป็นช่วงนั้นเป็นดิจิมอนผมอ่ะอืม
ใช่ ผมเนี่ยก็แบบไอ้มดแดงใช่ไหมอยากแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ย
เด็กผู้หญิงก็จะอยากเป็นอะไรนะเจ้าหญิงอะไรอย่างงี้เออบาร์บี้
ซึ่งมันก็ต่อจากตอนที่แล้วใช่ไหมคุณตอนนี้สี่ว่าพระเอกก็คืออยากคิดถึงความฝันในวัยเด็กซึ่งความฝันของวัยเด็กของพระเอกก็คือการเป็นฮีโร่
เออ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าความฝันสมัยเด็กของเพื่อนอยากเป็นอะไรทำไมถึงเขาถึงย้อมผมครับคุณ
เขาบอกว่าการย้อมผมเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำให้ตัวเองแบบว่ามีอิสระในชีวิตมากขึ้นนะคุณ
อืมปลดล็อก
ใช่เหมือนเหมือนเป็นสิ่งแรกที่เขาอยากปลดล็อกในชีวิตว่าชีวิตตัวเองมีอิสระแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แต่ตอนที่เขาย้อมผมนี่พระเอกก็บอกความฝันพระเอกเหมือนกันนะที่บอกว่าอยากเป็นฮีโร่อะผมก็หานะช็อตช็อตเนี้ยเกินแม่งอึ้งอะอะไรของมึงวะ
คือเราโตแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้คุณมีความฝันอะไรฮะใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
<laughs> ทีนี้เราก็เลยได้ข้อสรุปจากคลิปที่แล้วว่าไอสัตว์น่ะมันติดเชื้อได้หรือเปล่า
ไอ้สัส เดี๋ยวคุณเน้นเกินไปหรือเปล่า
อาคลิปที่แล้วที่เราเห็นเอ่อซอมบี้กำคอนกใช่ไหมคุณว่านกจะติดเชื้อซอมบี้ได้ไหมอ่าฉากนี้เรารู้แล้วว่าสัตว์ติดได้ครับทีนี้ผมขอข้ามจุดนี้ไปนิดนึงคุณจะสังเกตใช่ไหมฉลามเนี่ยตอนที่พระเอกมันเดินผ่านฉลามที่อยู่ในตู้คุณตัวโคตรใหญ่ฉลามตัวเท่าบ้านได้มั้ง
แต่ว่าตอนที่ฉลามออกมาจากตู้ก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะคุณว่าปะ
เออเออทำไมตัวเล็กลงวะ <laughs> ไอตัวเล็กลงไม่เท่าไหร่มึงไปรวมร่างกันยังไงครับ
ผมว่าเขาอยากทำให้เราดูแบบกลัวเฉยๆแหละมั้งก็เลยแบบทำให้ดูฉลามตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มันตัวใหญ่มากตอนที่เดินผ่านกระจกแต่พอออกมามันตัวเท่ากับหมาเท่ากับเสือเองนะ
เออ เออแต่ที่คุณถามว่ามันไปรวมร่างกันได้ยังไงผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของวิวัฒนาการป่ะ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้ไอ้ถ้าถ้ามีสี่ขาอ่ะอันนี้ผมก็พอเข้าใจได้แต่นี่มันมีหกขาแปดขาคุณแล้วมันวิ่งพร้อมกันตามใจนึกเลยนะแบบฉันอยากไปซ้ายมันก็ไปซ้ายทั้งสี่ทั้งหกเจ็ดแปดขา
เออน่าจะกลายพันธุ์แหละแต่ว่าตอนแรกที่ฉลามโผล่มาเนี่ยผมนึกว่าพวกซอมบี้ที่แบบคอสเพลย์นะคุณผมไม่นึกว่าเป็นฉลามจริงๆนะตอนแรกอ่ะ
เอามัน มันเป็นคนหรือว่าเป็นฉลามจริง
เป็นฉลามจริงๆคุณ
เอาเหรอ
คุณเข้าใจใช่ไหมว่าคนอยากเป็นฮีโร่แต่ว่าจะสู้ยังไงกับซอมบี้พระเอกมันก็เลยไปหาข้อมูลมามันก็เลยพบว่าในโลกเนี้ยมันมีชุดสูทอยู่ชื่อว่า Shark Suit เป็นชุดสูทที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะไม่ให้ฉลามกัดเข้า
เย
หมายถึงป้องกัน็ฟันฉลามได้ฉะนั้นถ้าป้องกันฟันฉลามได้คนธรรมดาก็กัดไม่เข้าตอนพระเอกเปิดตัวใช่ไหมคุณตอนใส่ชุดสูทไปช่วยน้องทวินเทลใช่ไหม
ด ต่อยปั๊บโอ้โหแรงโคตรเยอะต่อยปิวอ่ะ
เออแล้วเป็นไงสุดท้ายโดนซอมบี้กัดเจ็บ
กัดตัวเดียวไม่ว่าอันนี้ลุมหนักแถมเพื่อนก็ไม่ได้ชงไม่ได้ช่วยอะไรเล
<chuckles> เพื่อนทิ้งด้วยสภาพ
ย เออตรงนี้ผมรู้สึกเหมือนว่าพระเอกเนี่ยชอบนางเอกแล้ว
ใช่ไหมเริ่มมีใจให้ใช่ป่ะ
เออเพราะว่าพระเอกแบบเออคอยดูนะฉันจะโชว์เท่ให้เธอได้เห็นในครั้งนี้แต่ก็ไม่ได้โชว์เท่อะไรเลยโดนลุมยำกัดคำถามต่อมาคือทำไมนางเอกถึงไม่อยากจับตัวเป็นกลุ่มนะคุณ
นางเอกต้องการลดความเสี่ยงทุกอย่าง การเป็นกลุ่มอาจจะเจอแบบน้อง Twintelle ก็ได้ เราไม่รู้ว่าใครจะทำอะไรไงคุณ แต่เธอบ่นเก่งมากเลยนะคุณ
มนุษย์ป้า
เออ แบบบ่นแต่ว่าก็คือพูดเรื่องหลักการอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เหมือนคุณครูเลยฟังแล้วแบบหัวระเบิดปึ้งเลยคืออัดมาแบบความรู้ปั้งเข้ามาสมองเราแบบระเบิดเลยต้องบอกว่าเธอเนี่ยความรู้แน่นมากชี้ไปเลยนั่นไงทางออกโอ้พากันวิ่งไปเพราะซ้ำกรรมซัดทำบุญบูชาโทษไอ้น้องทวินเทลดันมาผลักเธอออกแต่สุดท้ายเธอก็จะโดนไอ้ปลาฉลามกินแต่อยู่แล้วเพกอยากเกิดไปแล้วคุณ
พัสอันตาฮีโร่
อันต้าเลยว่าคุณจำชื่อได้ไหมเหรอ
อ๋อ มันเป็นคำคมเฉพาะของ My Hero Academia คุณพัสอันตา
เอาเหรอ
ใช่
ผมก็ว่าอยู่ทำไมในเรื่องนี้ผมไม่ได้ยินวะใช้ท่าเดียวกันกับตอนที่โค่นไอ้ประธานบริษัทเลยพุ่งเหลาป้างใส่ในตอนนั้นครับผมตาของน้องแกเป็นประกายนี่
อ่ะแล้วเป็นไงต่อไปคุณ
และแผนการของน้องแกคือตามหาถ่านน่าจะเป็นถ่าน หนึ่ง เอ ถ่านก้อนใหญ่แล้วให้พระเอกเนี่ยถ่วงเวลาพระเอกก็ถ่วงเวลาเต็มที่แล้วจนว่าจะโดนแดกแล้วทีนี้ครับเขามีฮีโร่หมายเลขสองซึ่งตอนแรกเขากลัวนะแต่เขาก็สามารถเอาชนะความกลัวได้ เขายอมถอดเสื้อผ้าใส่ตูดนะคุณเอ้ยเสี่ยงชีวิตนะ
ผมพูดตรงๆนะผมอุทานในในใจความรู้สึกผมเลยนะว่าแบบมึงจะถอดชุดทำไมวะ
เออ ทำไมตั้งแต่กระโดดข้ามตึกแล้วมันกระโดดทำไมเนี่ยเขาเป็น passion คุณเออเขาทำอะไรก็ต้องถอดเสื้อผ้าไม่มีตอนไหนที่เขาไม่ถอดตอนแรกกระโดดข้ามตึกใช่ไหมถอดเสื้อผ้าอ่าตอนที่สองกินเหล้าเล่นมุกถอดเสื้อผ้าอ่าตอนนี้ถอดเสื้อผ้าช่วยพระเอกมาดูกันว่าตอนนั่งเขาจะถอดเสื้อผ้าทำอะไร
ถอดแน่ๆผมว่าเป็นจุดขายเขาแล้วแหละ
เออ ผมรอเลยผมรอเลยตอนนี้เพื่อนพระเอกถอดเสื้อผ้า ต่อมาผมสงสัยตรงนึงว่าไอ้ทำไมมือเราเวลากำถ่านไฟฉาย หนึ่ง เอ สองก้อนเนี่ยมันถึงมีไฟฟ้าออกมาตอนต่อย
ความเป็นจริงก็คือ เวลาพระเอกชกอะแล้วไฟฟ้าออกมาขนาดนั้นมันมันไม่มีอยู่แล้วอันนี้พูดถึงความเป็นจริงนะแต่ว่าอันนั้นมันเป็นโลกของอนิเมะที่ทำให้ดูเท่เฉยๆคุณฉลามมันรับรู้ไฟฟ้าได้ไว
เซนซิทีฟต่อไฟฟ้า
มันก็เลยแบบพอโดนไฟฟ้าที่มีกำลังสูงก็จะทำให้เออมันช็อกอะไรประมาณนั้นอ่ะเออแต่มันไม่ได้ตายนะ
คือต้องบอกก่อนนะว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ร้ายขึ้นก่อนอันนี้พระเอกขอเบอร์ยังไงน้องแกก็ไม่ให้นะคุณเข้าใจปะใจเธอนี่มันแข็งเยี่ยงหินจนมาถึงช่วงที่พระเอกของเราเนี่ยร้ายกาจนะปล่อยคำหวานโดยที่ไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้ตัวเอานี่ผมไม่รู้นะที่ผมไปช่วยคนอื่นนะเพราะว่าผมอยากเป็นฮีโร่แต่ถ้าเป็นคนสำคัญของผมนะถึงผมไม่เป็นฮีโร่ผมก็จะไปช่วยตอนนี้พี่สาวก็เป็นคนสำคัญของผมแล้วนะครับ
เย็ดเค
เออ
นี่มันบอกรักกันชัด
เออมันคือคำบอกรักกันนะเนี่ยนี่จะบอกว่าพระเอกได้เบอร์เพราะคำนี้เลยนะแล้วไงฮะจุดหมายต่อไปของพระเอกคืออะไรคุณ
ๆก็คือการกลับบ้านเกิดคุณ
ไปทำไมครับคุณ
เพื่อไปหาพ่อแม่
มาดูการเดินทางของเขาในตอนต่อไปกันอ่ะสำหรับพวกเราก็หมดประมาณนี้นะหัวข้อสำหรับใครที่อยากเสริมหรือว่าอยากให้ตอบคำถามในตรงที่เราสงสัยอยู่นะช่วยตอบทีอ่ามีหลายๆอย่างที่พวกเราสงสัยหรือพูดผิดไปก็เสริมกันด้วยยังไงฝากกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าคุณชอบนะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนคุณอาปุงปิงนะจะได้เข้ามาดูด้วยกันอ่ะประมาณนี้ครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมถึงจุดนี้ด้วย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย